Hi anybody สวัสดีนะคะ วันนี้เกะกะนิวส์นะคะ มีเรื่องราวมานำเสนอเกี่ยวกับความคืบหน้าของน้องแตงโมนะคะ คือทางคุณเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์นะคะ สสบัญชีรายชื่อนะคะ แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์นะคะ ท่านได้ยื่นหนังสือไปถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ เรื่องเอ่อเกี่ยวกับขอให้อายัดศพของน้องแตงโมเอาไว้ก่อนนะคะ โดยในจดหมายนั้นมีข้อความว่าเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีฐานะกำกับสตช.เรื่องขอให้อายัดศพนางสาวนิดาหรือภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์หรือว่าแตงโม ก่อนไปทำพิธีกรรมทางศาสนา โดยมอบให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม หรือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ สังกัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ชันสูตรอีกครั้ง ให้สิ้นสงสัยนะคะ คดีนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดิน ยอมความไม่ได้ ผู้เสียหายไม่ใช่บุพการีหรือญาติ โดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น ยังมีพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นผู้เสียหายเช่นกัน ซึ่งดูจากสภาพศพ มีสิ่งที่น่าสงสัยว่าจะเป็นการเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติก่อนจะจมน้ำ ซึ่งคดีดังกล่าวในสังคมปัจจุบันยังมีข้อกังขาหลายด้าน ซึ่งถ้าสตช.เร่งรีบปิดสำนวนในการทำคดี แต่ฝ่ายเดียวให้เป็นคดีประมาท เกรงว่าประชาชนจะเสื่อมศรัทธาในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีกำกับอยู่ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมยุติธรรมกับผู้ตาย ญาติ ประชาชนผู้เกี่ยวข้องในระบบยุติธรรมไทย อีกทั้งนานาชาติจะสามารถยอมรับการสอบสวนสืบสวนคำตัดสินต่างๆได้ กระผมจึงเรียนมายังท่านนายกรัฐมนตรีให้อายัดศพนางสาวนิดาหรือภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์หรือแตงโม ก่อนไปทำพิธีกรรมทางศาสนา โดยมอบให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม หรือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์สังกัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ชันสูตรอีกครั้งก่อน จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา และก็ลงชื่อนะคะ ว่า นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์นะคะ และก็ เลขาธิการศูนย์ช่วยเหลือผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมหรือสยทนะคะมูลมูลนิธิเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ ลงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ส่วนทางด้าน การจัดงานฌาปนกิจศพนะคะของ แตงโมภัทรธิดานะคะ ซึ่งทางครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะคะได้จัดงานไว้อาลัยให้กับแตงโมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพนะคะก็มีความคืบหน้ารายงานว่าได้มีการยกเลิกงานฌาปนกิจ แตงโมนะคะที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ออกไปก่อนนะคะโดยคุณแม่ของแตงโมนะคะก็ได้ให้ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยนะคะ ได้ไปประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขออายัดศพแตงโมส่งตรวจสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม แล้วนะคะเพราะครอบครัวยังค้างคาใจเรื่องรอยบาดแผลที่ปรากฏและการเสียชีวิตของแตงโมนะคะ ส่วน การสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะเป็นไปในแนวทางไหนต่อไปนะคะก็ต้องติดตามต่อไปนะคะเพราะว่าประชาชนจำนวนมากที่ยังค้างคาใจแล้วก็สงสัยใน ในการเสียชีวิตของแตงโมนะคะแล้วก็มีนักสืบโซเชียลจำนวนมากมายที่พยายามค้นหาพยานหลักฐานต่างๆมาแสดงให้เห็น ในในมุมมองต่างๆนะคะซึ่ง ไม่ทราบว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เก็บ หลักฐานพยานต่างๆที่โลกโซเชียลนำมาลงนั้นไปประกอบการพินิจพิจารณาด้วยหรือไม่นะคะหรือว่าจะสรุป โดย มองเฉพาะความเห็นแล้วก็ ข้อมูลที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับเท่านั้นโดยไม่แคร์หรือไม่สนใจ เรื่อง ภาพหรือว่าคลิปวิดีโอหรือว่าหลักฐานพยานต่างๆที่โลกโซเชียลนำมาลงนะคะก็ให้ทุกคนติดตามต่อไปนะคะว่า ในการเสียชีวิตของแตงโมในครั้งนี้แตงโมจะได้รับความยุติธรรม และได้รับความเป็นธรรม หรือไม่นะคะกับชีวิตที่เสียไป ในฉับพลันทันใดนะคะ ชีวิตที่ มีแต่ความสูญเสียมาโดยตลอดนะคะในชีวิตของเธอนะคะ ภัทรธิดา นางฟ้าผู้อาภัพนะคะ สำหรับวันนี้ ก็เกะกะนิวส์ก็มีข่าวมานำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าต่อไปก็จะได้มานำเสนอต่อไปนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟัง จากช่องเกะกะนิวส์นะคะขอบพระคุณมากค่ะ Thank you so much. Take care. Bye bye.